ปารีณาขอท้าธนาธรคนแรก ลั่นถ้าไม่รับหุบปาก ช่วงค่ำวานนี้ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หกสาม เอ๋ ปารีณาไกรคุปต์ สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ โพสต์ข้อความสุดเดือดผ่านเฟซบุ๊กขอท้าทุกคน รวมไปถึงธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจว่า ขอท้าทุกคนที่พยายามปั่นกระแสว่า ถ้ามีการรัฐประหารเกิดขึ้นในช่วงนี้ ให้เอาจุดๆๆมาลูบหน้าดิฉัน แต่ถ้าไม่มีรัฐประหารดิฉันขอเอาจุดๆลูบหน้าทุกคนที่พูดได้ไหมจ๊ะ ต่อมาบอกว่าขอท้าธนาธรเป็นคนแรก เรื่องลูบจุดๆๆหน้า ถ้าไม่รับคำท้าให้หุบปาก เรื่องรัฐประหารซะ พร้อมทั้งร่ายยาวอีกว่า แฮชแท็ก จ้าง พรุ่งนี้จะมีม็อบลูกผสมระหว่างกลุ่มคนเสื้อแดงและเยาวชนมารวมตัวกัน เป็นแค่เกม สังเกตไหมว่าทุกครั้งที่ชุมนุมทำไมอยู่ดีๆม็อบหายเรียบ เพราะการจ้างม็อบจะมีการตกลงเวลาในการชุมนุมและเลิกชุมนุมตามราคา และเมื่อเวลาการชุมนุมเริ่มขึ้น เกมของพวกเขาก็เริ่ม เจ้าหน้าที่ต้องอดทน เพราะเกมการเมืองจะเกิดขึ้นแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น แล้วก็ผ่านไป อย่าหลงกลตามเกมเด็ดขาด ขอส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกคนให้ผ่านพ้นพรุ่งนี้ไปด้วยดี การควบคุมฝูงชนจำนวนมหาศาลเป็นเรื่องยาก และเป็นเรื่องยากที่จะควบคุมมือที่สามหากมีเหตุและมีคนตาย ต้องดูว่าจะเกณฑ์มาเยอะได้ขนาดไหน หากเยอะเกินจะควบคุมก็ต้องปล่อยและจับเอาทีหลังเพื่อไม่ให้เกิดในสิ่งที่พวกเขาต้องการ ความทุเรศที่สุดของม็อบนี้คือ เวลานี้ไม่ใช่เวลาที่จะเรียกร้องให้แก้รัฐธรรมนูญ ไม่ใช่เวลาเรียกร้องให้ปฏิรูป แต่เป็นเวลาที่ต้องแก้ปัญหาปากท้องมากที่สุด หยุดเป็นเครื่องมือให้คนขายชาติ กบฏ อัปรี ดีแต่หลอกลูกหลานเพราะพวกเรามาทำผิดกฎหมาย หลอกให้มาตาย หลอกให้มาติดคุก แน่จริงออกมาดิ ขอเยาวชนทุกคนโปรดตื่น เพราะทุกคนมีอนาคตที่จะมีชีวิตต่อในวันที่กว้างๆกว่านี้มีคนขอลี้ภัยไปอเมริกาแล้ว อเมริกาไม่รับ ชั่วซะขนาดนี้ใครจะรับ ฝากเยาวชนเลิกเรียนให้กลับบ้านทำการบ้านไปรับใช้ช่วยพ่อแม่ทำงาน ไม่ใช่ไปรับใช้ตี๋หัวตั้ง